ใครเลี้ยงแมวนะครับแล้วแมวมานอนด้วยทุกคืนแบบนี้นะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ทุกคนเคยสงสัยเปล่าว่าเตียงนอนของเราเนี่ยสะอาดจริงหรือเปล่า ยิ่งมีเด็กมีสัตว์เลี้ยงแบบนี้เราก็ต้องห่วงเรื่องนี้เป็นพิเศษ ผมจะมาขอแนะนำ Deerma CM980 เครื่องกำจัดไรฝุ่นถังคู่ ไรฝุ่นเนี่ยนะ ตัวจิ๋วแต่แสบเหมือนเพื่อนบ้านตัวเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็น ถึงไม่ได้รับเชิญ แต่ชอบมาปาร์ตี้บนที่นอนของเราทุกคืน แถมทิ้งของเสียเป็นที่ระลึกไว้ให้เราคันยุบยิบจนเกิดอาการภูมิแพ้อีก เครื่องนี้นะครับสามารถกำจัดไรฝุ่นได้ถึง 4 ขั้นตอน ประกอบด้วยแสงความร้อน การดูด การตบ เพื่อให้ไรไม่มีที่ซ่อน ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่สามารถกำจัดไรฝุ่นได้อย่างเด็ดขาด และผมลองสังเกตที่ด้านใต้นะครับ จะมีแสงอัลตราไวโอเลต UVC สามารถฆ่าและกำจัดไรฝุ่นได้ และยังมีการเป่าลมร้อน 60 องศาเลยทีเดียวครับ กลยุทธ์เด็ดของเครื่องนี้จะอยู่ที่มีการตีด้วยความถี่สูงถึง 12,600 ครั้งต่อนาที ช่วยตบไรฝุ่นที่ซ่อนอยู่กำลังดูดสูง หัวดูดฝุ่นขยายกว้างขึ้น 20 เซนให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายเลย ตั้งแต่มีเครื่องนี้ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องปัญหาไรฝุ่นอีกต่อไป สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกดดูใต้คลิปหรือสั่งใต้ตะกร้าได้นะครับ สวัสดีครับ